อืมส้มตำร้านนี้ก็แซ่บจังวะอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอหยิบก่อนค่ะ
แต่พี่เป็นคนซื้อมานะ เฮ้ย เอางี้ เป่ายิงฉุบกัน นะ
ได้
โอเคไหมใครชนะเนี่ยจะได้กินปูตัวนี้ ยันยินยาวปากกระเป๋ายิง
พี่ วิน
อะไร
ไม่
อืมเอา จะมาโวยวายแล้ว
อีสกปรก
เขาพี่แบ่งให้แล้วไง
โอ้ย
ทำไมพี่ดูดนิดเดียวเองเนี่ยข้างในยังมีเนื้ออยู่นะ
ไม่ได้ติดที่เนื้อค่ะติดที่สกปรก
อืม
นี่ถ้าไม่ติดว่าซื้อส้มตำเจ้าอร่อยมาเลี้ยงนะเชิญจิ้มด้วยส้อมไปแล้ว
โอ้โหโหดจังเลย
แล้วพี่วินรู้จักร้านนี้ได้ไงคะเนี่ย
ไอ้หอยเคยซื้อมาให้พี่กินอร่อยมาก นี่เชอ อร่อยกว่าไอ้เอิร์ธทำอีก แต่อย่าไปบอกมันนะช่วงหลังเนี่ยมันงานเยอะแล้วมันก็ไม่ได้ตำขายด้วยฝีมือมันตกพี่ว่านะหลังๆมาเนี่ยตำไม่แซ่บไม่นัวเหมือนเมื่อก่อนเลย
แล้วทำไมไม่บอกพี่เอิร์ธตรงๆไปเลยอะคะ กลัวพี่เอิร์ธโวยสิ
อืมคนอย่างพี่กลัวใครที่ไหนเชอไม่กลัวอยู่แล้ว
ส้มตำมาแล้วค่ะ นี่ โอ้โห มองกันตาไม่กระพริบเลยเป็นไงอยากกินมากแล้วสิถูกไหม ฮะ พ่อบอนี่พ่อบอคันบอพ่อเดี๋ยวคอยไปตำให้อีก
อย่า
เพียง
มันจะเซ็งเปล่าๆก็ถ้าแกไปตำมาเยอะๆแล้วปล่อยไว้นานๆเนี่ยส้มตำก็เซ็งไง
เซ็งจังไง
ใช่
แมนคว่ำเจ้า
แซ่บ
ปล่อยไปโดดๆมันสีเซ็งอีหลี
แมน
เอาคาสันเฝ้ากินแม่เฝ้ากินเร็วๆกินให้เบิด เออ แซ่บปะ
แซ่บ
เฮ้ยเห็นบ่ข่อยฝีมือบ่เคยตก แซ่บแต่กินหลายๆเด้อ ใครโทรมาเนาะ เอ้า สวัสดีครับ จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวรีบไปนะครับ เฮ้ยหมูบิน คนงานข่อยเบิร์สติระวังเหตุงาน
บ้า
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งก็ได้
โอ้ยฝากไปเลยฝากไปเลยโอ้ยน่าเป็นห่วงมากรีบไปเลย
โอ้ย นี่พี่เอิร์ธเขาตำจืดชืดจริงๆอะค่ะฝีมือตกลงไปเยอะเลยอะเดี๋ยวพี่วินกินต่อเลยนะคะเชิญไม่กินแล้ว
จะกินให้โง่ทำไมล่ะก็เอาไปทิ้งแล้วก็สั่งส้มตำร้านนั้นดิ
โอเค จะไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บเลย
คนส่งใกล้ถึงหรือยังคะเนี่ย
ใกล้แล้วนี่ไง
งั้นเราไปรอกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยเชอจะรีบอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ ใครไปถึงก่อนได้จองปูเข็มเด้อ
พี่วิน ว้าย พี่วินพี่วิน
โอ้โห เกิด
ไปใช้กัน
กลับมาไวแท้เพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง
โรงงานโทรมาบอกว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิดสติ เขาเจ้าอู้งาน
อ้าวบ่
เออบัดคนไปปลูกแต่แกล้งนอนหลับต่อบ่กล้าลุกขึ้นมาย่านคนด่าพนังงึดอีหลี เฮ้ยนี่จะไปไหนกัน
เออ ผู้โดยสารอย่างมา
ปึ๊บอะไรครับ
ส้มตำมาแล้วครับ
ฮะน่าจะส่งผิดนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีใครสั่งเพราะว่าเพิ่งกินส้มตำเมื่อกี้เอง
ใช่ใช่ครับใช่
เอ่อไม่ผิดนะครับหมุดมันปักบ้านหลังนี้แหละฮะ
โอ้พี่หมุดอาจจะคาดเคลื่อนก็ได้พี่ลองไปซอยข้างๆดูก่อนนะ
อืมแต่คนสั่งชื่อคุณพายุนะครับ เอ่อผมจำได้
ฮะ
อ่าคุณนี่แหละเป็นคนสั่ง
อุ้ยจำผิดคนแล้วมั้งพี่
ไม่ผิดแน่นอนครับคุณเนี่ยสั่งร้านนี้เป็นประจำ กินเกือบทุกวันขนาดวันก่อนคุณยังบอกเลยว่าพี่ชายทำไม่อร่อยก็เลยสั่งกินเองแซ่บกว่าเยอะเลย
พูดขนาดนี้แล้ว รีบมาเถอะ กลับไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
คอยตำส้มตำบ่แซ่บ ก็เลยสั่งของผู้อื่นมากินจังสิติ
เอ่อว่ามันคอยขึ้นผู้เดียวเด้อ เชื่อขึ้นน้ำ
นี่พวกแกคิดว่าฉันตำส้มตำไม่อร่อยมาตลอดเวลาเลยเหรอ
เออมันก็ มันก็แค่ช่วงหลังๆไงเอิร์ธช่วงที่แกงานยุ่งๆแล้วแกไม่ค่อยได้ตามบ่อยๆอ่ะแล้วรสชาติมันก็เลยไม่ค่อยเสถียรเค็มบ้างหวานบ้างบางทีก็จืดจืด แต่ฉันเข้าใจแกนะเว้ย ฉันก็ไม่ได้โทษแกฉันก็เลยไปสั่งร้านอื่นมากินไง เฮ้ย
ทำไมพี่วินไม่ยอมรับไปเลยล่ะคะว่าพี่วินเนี่ยกลัวว่าจะบ่นพี่เอิร์ธและพี่เอิร์ธน้อยใจไม่ยอมทำภาษีให้ฟรีๆ
เอ้าเธอ พูดตรงๆทำไม
พี่วินโบยเชอก่อนเองนะคะ
เฮ้ยเอิร์ธ แกเข้าใจฉันนะ ไม่งอนนะฮะ
งอนทำไมเรื่องแค่นี้เองถูกไหม
ขอให้ไม่งอนจริงเอิร์ธ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ